โอ้ย คุณแพท โอ้ย ตาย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  อยากจะถามลุงใช้ศาสตร์อะไร องค์ความรู้อะไร ตั้งแต่เคยเรียนศึกษามาตั้งแต่ชั้นประถมถึงปริญญาตรีโทและเอก ยังไม่เคยรู้ไม่เคยทราบสักทีหนึ่ง บัดนี้ฟังดีนะครับ ลุงบอกว่านี่คือซูเปอร์ไฮเทค โอเคนะ ลุงพูดเรื่องของไฟฟ้ามีสองนัยยะ ไฟฟ้าที่ใช้ทุกวันทุกวันเนี่ยนะก็คือไฟฟ้าประดิษฐ์นะฮะอย่างมือถือมือถอยเป็นคลื่น ความถี่สูงมาก อันนี้คือเรื่องของไฟฟ้าแม่เหล็กประดิษฐ์ มีความรุนแรงมาก โอเคนะ ส่วนไฟฟ้าตัวหนึ่งก็คือไฟฟ้าสถิต เป็นไฟฟ้าธรรมชาติ ในร่างกายเราทุกคนเป็นไฟฟ้าธรรมชาติหมดครับนะโดยเฉพาะยิ่งเรื่องสมองนี่ล้วนๆเป็นไฟฟ้าสถิตทั้งสิ้น โอเคนะคำถามมีว่าทำไมพวกคลื่นมือถือมือถอยหรือคลื่นร้อยแปดพันพันประการคลื่นเนี่ยมันถึงมีฤทธิ์มีเดชขนาดนั้น เพราะมันบูตให้มันเรียวแรงได้ และเวลามันเข้าสู่ตัวเราพวกเนี้ยอย่าลืมนะ ไฟฟ้าเป็นคลื่น ภาษาฟิสิกส์สูงสูงสุดก็จะโฟตอนนะครับ โฟตอน โฟตอนนะครับ โฟตอนเป็นพลังงานนะครับ เป็นคลื่นพลังงาน ส่วนฝั่งลุงเนี่ย <coughs> มันเป็นพลังงานบริสุทธิ์ ปราศจากคลื่น ไร้คลื่น แต่มีพลานุภาพสูงมาก เมื่อเวลาสามารถที่จะผ่องถ่ายออกไปได้ นี่แหละคือองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษ21ครับท่าน จะมาเร็วมาแรงต้องขอบ TikTok ขอบคุณ TikTok Family ทุกคนนะครับว่าเรามาใช้ประโยชน์ร่วมกันเป็นของกลางนะครับ เอาล่ะ นั่นก็คือเรื่องของความรู้ทีนี้ถามว่า ฝึกปรือยังไง รู้ได้ยังไง รู้ได้ในตัวเราครับท่าน ผ่านกระบวนการของพุทธศาสตร์อย่างเดียวเท่านั้น กายใจจิตครับ สติสมาธิปัญญาครับ หรือศีลสมาธิปัญญาก็ได้ รูปแบบมาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเป็นแพ็กเกจของสิ่งที่จริง ๆ สิ่งนี้พระพุทธเจ้าค้นพบมาตั้งนาน 2,000 กว่าปีแล้ว แต่ไม่มีใครที่ถึงตรงนั้น ก็เลยไม่สามารถนำมาถ่ายทอดถ่ายเทผ่านจอได้ มีลุงหงอกคนเดียวในโลก in the world of Thailand at พระนั่งเกล้า is นั่งพูดอยู่นี่แหละโยม โอเคไหมครับ ข้างหลังก็คือลุงหงอกเพียวนิจี้เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ นี่ก็คือจะมาทำการรักษามนุษย์ทุกคนทั้งหญิงและชายต่างวัยต่างขนาดเพราะฉะนั้นตัวที่ปวดหัวไมเกรน ปวดเนื้อปวดตัวออฟฟิศซินโดรมใช่ทั้งหมด V2K ใช่ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นมาแล้วกาที่จะช่วยมนุษย์กันทุกคน ขอให้ get into เรื่องของส่วนตัวเอง และส่วนลุงรู้แน่นอนอยู่แล้วล่ะจึงสามารถที่จะขับเคลื่อนพลังงานบริสุทธิ์ให้เป็นไฟฟ้าสถิตได้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายมีไฟฟ้าสถิตอยู่แล้วนะครับงั้นพอเวลามันเจอกับลุงหงอกเข้าไปมันก็double สองแรงบวชมันถึงพลิกโลกทันที โอเค โอเคใจ